นี่ครับผมคนดูครับเมื่ออ่าวันก่อนเนาะก็ทางเกม PB นะครับได้มีการแบบว่า เอาแบบสำรวจเนี่ยมาให้ผู้เล่นได้ทำเนาะกับเกี่ยวกับเรื่องมาโครนี่แหละนะครับผมอ่าแล้วคันคันนี้ในคลิปนั้นนะผมก็ถามไปว่าได้พูดในในคลิปไปว่าแบบเอ้ยมันมีไหมแบบมาโครปืนพกอะไรอย่างเงี้ยเออนี่ครับก็ตามนี้เลยมีคนส่งเมลมาให้ผมนะครับพร้อมกับคลิปวิดีโอประกอบด้วยนะครับผมอ่ะนี่มาโครปืนพกนะครับที่เขา ส่งคลิปมาให้ดูนะครับนี่เป็นไงล่ะมึง <laughs> เออนะครับเห็นเขาบอกมีมาโครธนูด้วยโอ้ส่งมาซะยาวนะครับขอดูแบบสั้นๆแล้วกันเนาะ เออ เอาหมุนเออเออประมาณนี้นะครับเขาส่งคลิปมาโคสไนมาด้วยแต่ว่ามาโคสไนเนี่ยมันดูไม่ได้คนดูผมกดโหลดแล้วมันก็แบบ มันเหมือนไฟล์มันไม่สมบูรณ์หรือยังไงไม่เข้าใจนะมันก็คือกดดูไม่ได้เลยนะครับโหลดมาเต็มแล้วก็แบบมันก็ดูไม่ได้เลยไม่รู้เป็นที่ผมหรือเป็นที่เขาหรือยังไงหรือเป็นที่เอ่อ ทาง Gmail เองอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมนะก็โอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมีคลิปมาโคลูกซองด้วยนะ ไม่ใช่ของเขานะครับแต่เป็นของผมเองผมเล่นเองกับมือเลยนะครับผมแต่ว่านะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกันว่าทำไมผมถึงทำคลิปเล่นมาโคมาโคลูกซองไว้นะครับผมซึ่งมันไม่ได้เล่นเมื่อ สองสาม วันนี้หรอกมันเล่นเมื่อปีที่แล้วนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังผมมีเหตุผลมากๆเลยว่าทำไมผมถึงทำคลิปมันไว้นะครับผมนะ จี เอ็ม ที่ดูอยู่อย่าเพิ่งงอนอย่าเพิ่งโกรธผมนะครับ <laughs> ผมมีเหตุผลจริงๆนะครับผมนะผมก็เลยถ่ายคลิปไว้เอามาให้คนดูได้ดูกันนะครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับโอเคนะเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยละกันนะครับผมนะเดี๋ยวกด ให้ผมด้วยละกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่แล้วเราเข้าไปดูเลยนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นให้คนดูได้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมเล่นห้องซองอยู่ปกติเนี่ยแหละยิงธรรมดาธรรมดาแบบยิงมาแบบว่ายิงเล่นๆขำๆไม่ได้อัดคลิปเนี่ยแหละแต่เผอิญเผอิญ ผมเล่นอยู่ดีๆไปแล้วคราวนี้ผมไปเจอ เขาน่าจะมาโคแหละเพราะว่าความเร็วอะไรเงี้ยคือผมไปลองทำมาดูแล้วแม่งเป๊ะเลยนะครับคือเขาใส่เบไวนะครับเขายิงแบบปึ้ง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 มาเลยคือคือไวมากคนดูผมยิงหนึ่งนัดเขายิงออกมาสามนัดแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นผมตกใจมากแล้วคราวนี้ผมก็แบบว่าเอ้ยมันไวขนาดนี้เลยเหรอวะมาโคเหรอวะถ้าถ้าไม่มาโคนี่คือยังไงว่าสับสนเหรอผมก็ลองไปใส่เบไวหาเบนู้นเบนี้มาใส่สรุปก็คือมันก็ยังไม่ไวเท่าจนสุดท้ายผมข้องใจคือมันเป็นเรื่องที่ผมข้องใจมากผมก็เลยลองเอามาโคเนี่ยมาลองเล่นดูแต่ว่าลอง ไอ ดี ไก่นะเออไปลองเล่น ไอ ดี ไก่ก็ลองลองปรับลองลองปรับ delay อะไรเงี้ยเนาะตรงนี้เนี่ยผมก็ลองปรับจนแบบว่าเอ้ยโอ้โหแม่งใช่เลยนะครับผมแม่งก็แบบโอ้ผมพูดตรงๆเลยว่าตอนนั้นผมโดนนะคือแบบเฮียแม่งไวขนาดนี้เหรอวะแบบใส่เบไวมี buff แคนนะครับแล้วก็แบบ ถือซองซอมบี้เนาะยิงโหปุ้ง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 เลยเดี๋ยวคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมให้คนดูได้ดูกันเลยนะครับว่ามันรัวขนาดไหนนะครับผมแล้วก็มาแบบให้คนดูที่แบบว่า ไม่เคยเห็นผมเล่นมาโคเนาะได้ดูกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แบบสำรวจเนี่ยนะครับไว้ใต้คลิปละกันนะครับให้คนดูเนี่ยที่ยังไม่เคยทำแบบสำรวจเนี่ยนะครับลองไปตอบแบบสำรวจดูนะครับคลิปนี้จะได้แบบ เออจะได้แบบว่าเห็นภาพมากขึ้นนะครับอ่าอ่ะลองไปดูกันครับผมไปครับแต่ผมบอกเลยนะต่อให้คุณเนี่ยมีมาโครที่ยิงเร็วแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นโง่แบบผมเนี่ยคุณก็จะเป็นเหมือนผมในคลิปนี้เลยครับ ก็ตามนั้นนั่นแหละครับอย่างที่คุณดูเห็นนะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I made mistakes, but mistakes make you strong.
คนแต่
Let's break it down for a minute. I want the crown, I'ma get it. You hear me loud, man, I'm in it. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, I'ma get it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute.
ใช่
I don't stop, I just visit, have no shame, I admit it. Looking
มีระเบิดเลย
to see if I succeed, to see if I
ต้องเรียกกูวิ่งเร็วนะไอ้
believe.
เหี้ยตามผม
They're looking up
แน่เลย
to me. They want the best of me now,
โอ้
best of me now, best of me now,
ขอเจอหน้ามันก่อน
best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
Triple kill.
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to stop. Try to Get it up, you got one life to pop. If you live, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand out, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the plan now, feeling in command now. Yeah, this can to see if I succeed, to see if I believe. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
ไงล่ะครับคนดูครับรัวไหมเร็วไหมผมไม่รู้นะว่ามัน เร็วมากไหมสำหรับคนที่แบบว่าเออคนที่แบบเคยใช้มาโครหรือสำหรับคนที่แบบว่าเอ๊ะชอบในเรื่องความเร็วของปืนลูกซองของ เกม PB เนาะเวลาสับอะไรเงี้ยผมไม่รู้นะมันเร็วมากไหมแต่ว่า คือวันเนี้ยผมเปิด TikTok มาโอ้โห ผมเจอคน เอ่อน่าจะเซอร์วิดีโอหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่คือ เจอของพวกพี่แกที่สับไวมากคือแบบโอ้โหแม่งอยากกระปืนคนอยู่แล้วอ่ะแบบแม่งรัวผมเยอะอ่ะเออโอ้วันนี้เจอเพียบเลยนะครับเจอหลายคลิปมากแบบปัด TikTok นี่โหเจอเยอะมากนะครับซึ่งเอาจริงๆนะก็นะ ไอ้ตรงนี้น่ะสำหรับผมผมมุมมองผมนะผมมองว่าโอ้โห มันมันเวอร์มากเออคุณใช้คำว่ามันเวอร์จริงๆจากใจเลยผมแต่ก่อนผมที่แบบ เล่น PB อยู่ใช่ไหมช่วงแต่ก่อนเลยผมก็เคยเล่นมาโครแบบ ปกตินะแบบเล่นปกติเลยเออเล่นมาโครเป็นปกติเลยผมก็เคยเล่นนะแบบนั้นอ่ะเออแต่ว่าแบบไม่เคยทำให้แบบว่าสับไวได้เท่านั้นเลยคือผมมองว่าโอ้โหถ้ากูโดนนี่กูร้องชิบหายเลยนะครับร้องโปรแน่นอนนะครับผมนะเออแต่ไม่รู้นะว่ามันเป็นโปรหรือมันเป็นมาโครนะแต่ผมมองว่ามันน่าจะมาโครนั่นแหละแต่ว่าคือมันไวมากเลยนะครับ คนดูครับก็ดูให้ด้วยแล้วกันนะครับว่าระหว่างสับสดกับมาโคร ผมนี่การเล่นมันแตกต่างกันไหมนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปเนี้ย แบบจะยิงให้ดูนะครับ เออแต่ถ้าเกิดว่าใคร นะครับโอ้ยพอยังไม่ดีเลยใครอยากสับสด แบบไม่ใช่มาโครก็ลองไปตั้งค่าตามผมได้ผมมีสอนอยู่ในช่องผมนะครับ อ่า สับสดสไตล์ by ตะเพเกมนะครับไปได้เลยนะครับไปลองดูกันได้นะครับ ชิบหายแล้วตัวบนจะพึ่ง เฮ้ย อืมเสียงแน่นๆ คือไอเทมมาเหมือนกันทุกอย่างอะในคลิปที่ผมเล่นมาโคกับสับสดอะเหมือนกันทุกอย่างอะ เหมือนกันแบบ โอ้โหเฮ้ยเกือบตายเฮ้ยกูตายอ๋อรอดโอเคสวย อ๋อปั๊มยาหน่อยแล้วกัน อ๋อตายแล้วเหรอโถ่เอ้ย <laughs> รอคนเข้ามาครับตอนนี้ โอ้โหหัวแตกอย่างมันแล้วว่ะ เจ็บ เจ็บ นี่ กลางอากาศ เขาเรียกว่าหลับกลางอากาศเกิดใหม่ที่ฐานนะครับ ใส่เบไว ไม่ได้เล่นมาพักหนึ่งนี่มันมันรู้สึกมันมือจริงๆว่ะ รู้สึกแข็งแกร่งขึ้น <laughs> เออ แน่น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  แน่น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  เบิร์ดปะ แน่นแน่น แน่นแน่น เสียงโคตรแน่น อย่าเพิ่งวิ่งมาลูดกูเด้อ โอ้โหแน่นแน่นไม่ตายด้วย มันแน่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 น แน่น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  โคตรมันโคตรมันเลยโคตรมันเลย แน่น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 นะครับแน่นแน่น แน่นแน่นโคตรมันเลย โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย จากไหนยิงวะ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย แน่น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  อยู่บนบ้านก็เสียวได้นะครับ แน่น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  ฝั่งตรงข้ามก็เยอะนี่หว่าไปไหนหมด เฮ้ย โอ้โดนยิงจืดอืมนี่นายเนียนมากเลยเพื่อน ซองควงบ้างไหมเออเดี๋ยวซองควงบ้างไป แน่แน่แน่ แน่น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  แน่นแน่นครับเลือดเหลือร้อยครับ แน่นแน่นครับแน่นแน่นดันไปบ้างดิ ฝั่งตรงข้ามเขาก็อยู่กันเยอะไม่ใช่เหรอวะ แน่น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  นี่ แน่นแน่นเอาไปไปดิอีกลูกนึงอืม แน่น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  โอ้ยเจ้าโอ้ my god ทำไมใกล้ๆกูยังไม่โดน มาครับ มาครับแน่นๆนะ แต่ซองควงมันจะซองควงเวลาเล่นเนี่ยมันต้องระวังกระสุนเว้ยจริง สวัสดี ตาคุงตวง เหลือคิวเดียวครับ โอเคโอ้โห มันว่ะ โอ้พูดตรงๆเลยว่ามันว่ะแต่ว่า อย่างที่ผมบอกนะคนดูต้องช่วยกัน ช่วยกันดูนะว่าระหว่างผมเล่นมาโคกับสับสดอันเนี้ยอันไหนเนี่ยมันแบบมันแตกต่างกันแบบเอ้ยมาโคอาจจะผิวกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับนะสับสนจริงๆด้วยกูไม่ได้มาโคด้วย <laughs> บอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวพักคนปั่นกูเนี่ยเออมาอีกรอบนึงแล้วกันนะครับอีกรอบนึงอีกรอบนึง อันนี้ผมสร้างห้องเล่นเองนะครับแต่ว่าคน คนแบบว่าพูดตรงๆนะหาห้องที่แบบว่าจะแบบว่า แบบ เปิดได้เล่นซองเนี่ยมันหายากหน่อย เออ หรือพูดตรงๆแล้วว่าเขาคงไม่อยากโดนลูกซองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ไม่อยากแบบ อืมเล่นกลนะเนาะนึกนึกภาพคนดูแบบเล่นกลเนาะ ก็ต้องเปิดซองแบบถ้าเปิดซองถ้าในห้องก็เปิดซองเออแล้วโดนซองเนี่ยตุ้มตุ้มตุ้มนัดเดียวก็ เออคนก็อยู่ลำบากเลยนะสวัสดีค่ะพี่ตาซัมบี้นะครับผมนะฮะก็โดนทักทายไปแล้วหนึ่ง หนึ่งหนึ่งโดนไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะครับผม มาคนก็เข้ามาเรื่อยๆเลยครับพี่ มาเรื่อยๆเลยพี่มาเรื่อยๆเลย โอ้โหกระโดดมาแบบนี้เลยเหรอ เกินไป แต่ผมไม่น่าเปิดไอ้นี่เลยว่ะเปิดปืนพกเลยผมลืม <laughs> ผมลืม ลืมปิดพกปิดระเบิดลืมสนิทเลย บอกเลยว่าคนที่อยู่ในบ้านนี่ถ้าโดนระเบิดเข้าไปเนี่ย <laughs> โดนระเบิดยัดไส้แน่นอน โอ้โคตรลั่นอ่ะลั่นมาก ดีครับ โอ้โห <laughs> มาอังกฤษเชียเออภาษาคาราโอเกะปะ โอ้โห โอ้ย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  I I love you นี่นะ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อืมเอาดิไป เอาระเบิดไป เอาระเบิดไป จะเอ๊ะ ว้าย อยู่มุมนี้มุมเดียวเหรอครับพี่ มาครับพี่ มาเลยครับพี่ มาเลยครับพี่ ผมไม่อยากดันขึ้นไปก็ตรงที่ คนเพิ่งเกิดอะ มันสามารถวิ่งมายิงเราได้แบบฟรีๆเลยนะครับ เนื้อเลย รู้สึกตรงกลางมีคนวิ่งมาได้แหละจริง สวย คนเข้าเข้าออกนะตอนเนี้ย <laughs> จริง อืม มีพิธาอยู่ก็สบายใจไม่จริง <laughs> ไม่จริงหรอก <laughs> ไม่จริงหรอก อืมดูแลตัวเองนะ ยิงยิงอยู่นี่นายจะล้มพับ อุ้ยหนึ่งนัดไม่ตาย นี่มุมเดียวเลย มุมหากินเลยนะตรงนี้ ใช่ไหมล่ะฮะโอ้โหเนี่ยเนี่ยแหละที่ผมบอกอะผมไม่อยากกระโดดขึ้นมาเพราะว่าอย่างเงี้ยแหละคือ ตัวกระพริบอะตัวเพิ่งเกิดอะตัวไอดอลอะสามารถยิงเราฟรีได้นะครับผมเนี่ย เพราะฉะนั้นอยู่ข้างล่างแล้ว อือหือ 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 อย่างนี้ต้องล้วง เราขึ้นไปล้วงแล้ว โอ้โหมันไอ้เขาล้วงมากกว่า <laughs> โอ้ในในบ้านนี่เอ้ยในบ้านนี่ตายกันเรียบเลยวะแล้วก็ไปอยู่ไหนกันหมดมาฝั่งโน้น เฮ้ย อยู่ในฐานเลยเหรออยู่ข้างในเลยป่ะ ถ้าใช่นี่กูอืม นี่นะ เฮ้ยอย่าบัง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 จะตายหมดเพื่อนจะตายหมดเพื่อน อืม โอ้โหเรียบร้อย มันรอดักกระทืบกูในบ้านเลยดีกว่านะโอ้ ครับ โอเคจบเกม ชนะเลยว่าฝั่งแดงเอ้ยมันต้องกินดิวะเออ That headshot you know โอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละโอ้สามสิบเก้าคิวอีกคิวเดียวก็จะสี่สิบคิวแล้วโอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมนะ <laughs> อยากให้คนดูได้ดูกันนะครับ เนาะเออผมก็ไม่รู้จะยังไงนะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ก็คอมเมนต์ละกันนะครับผมว่าระหว่างผมเล่นมาโคกับสับสดมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับผมนะโอเคครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm